อัสสลามุอะลัยกุมครับผมมีความสุขมากๆนะครับที่ทุกท่านนะครับได้ชมคลิปของกับผมนะครับสำหรับวันนี้กับ Story good good กับครูฮามาดนะครับก็ได้รับเกียรตินะครับจากคุณครูบาซิดนะคุณครูบาซิดนะครับได้นั่งอยู่ข้างผมในวันนี้อยากจะให้ช่อง Story good good ของครูฮามาดนี่ครับได้มีสาระเพิ่มเติมในเรื่องการเล่านิทานดีๆหรือว่ามีประวัติศาสตร์หรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับนะได้มีบุคคลนอกได้มาเล่าได้แชร์ประสบการณ์ดีๆนั้นนะครับสำหรับวันนี้ครูบาซิดของเรานะครับนะมีอะไรจะให้ เหล่าพี่น้องของเราได้ไงไหมนะมีอะไรจะเหล่าพี่น้องของเรานะครับก็เชิญครูบาซิดได้เลยครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณครูฮามัดนะครับ สำหรับให้ผมได้มารวม ให้เกียรติผมได้มารวม ช่อง Story good good ของครูฮามัดอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์เลยครับวันนี้ผมในก็ในเนาะก็
อัลฮัมดุลิลละห์อัลฮัมดุลิลละห์
เล่ากิซอฮ์แล้วกันนะกิซอฮ์นี่เป็นกิซอฮ์เกี่ยวกับเรื่องของการซอดาเกาะห์นะ มีครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพ มีครูสามีภรรยาอยู่กินด้วยกัน อยู่กินด้วยกัน ทีนี้ ได้มีคน หมายถึงว่าพเนจรคนที่มาขอ อาหารนะในขณะที่เขากำลังกินข้าวนะอาจารย์
ครับ
เนาะ ในขณะที่เขากำลังกินข้าวนะมาขออาหาร
เล่นยังไงวะก็ดักอะ
ขอดากะนะขอดากะทีนี้
อ๋อก็ดักอะ
สามีของนางทำหรือนะอาจารย์สามีของนางบอกว่า อ่ะไม่ต้องเดี๋ยวบังไปหยิบก่อนไปหยิบ
อ๋อให้
ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้
อ๋อ
อ๋อลงเลยเนาะ
สามีไม่มให้
ไม่เมาให้อาจารย์
ไม่ยอมซะดะก็
ไม่ยอมซะดะกอที่นี่ที่ทำหรือ
มาชาอัลลอฮ์
พอไป เกิดเหตุการณ์แบบนั้นแค่ทำหรืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ส่งตักดีรโยกันไปโยกันมาทำให้ครอบครัวนี้ยากจน ยากจนจนกันไปจนกันมาทำให้ภรรยาต้องเลิกรากับสามี ทีนี้โยกันไปประมาณนึงเนาะไม่รู้กี่ปีเดี๋ยวตรงนั้นอาจารย์ ที่นั่นภรรยาคนนี้ก็ได้แต่งงาน
อืม
แต่งงานกับคนอื่นแล้ว พอแต่งงานเสร็จอาจารย์เหตุการณ์มันกลับมาเหมือนเดิมแล้วเนี่ย
วันพุธแล้ว
ก็คือนั่งกินข้าวอยู่แล้วเหมือนกันแล้ว
คือสรุปวันนั่งกินข้าวกับสามีคนไม่
นั่นเลยเดียวอาจารย์ที่นี่ เผอิญว่าเหตุการณ์มันเป็นแล้วมีคนมาขอแล้วอาจารย์
มีคนมาก็ได้แล้ว
มันมีคนมาขอดากาแล้วขออาหารที่กินสามีคนนี้บอกว่าเอาดิพาอาหารนี้ไปให้ผู้ชายคนนั้นไปให้คนที่มาขอดิ
อ๋อสามีคนไม่นี่คือเขาใจดี
ใช่ครับ
แล้วก็บอกภรรยาว่าใช้เอานี่ของข้อนี้พาไปให้คนหนึ่งข้อสดก็
ถูกต้องครับอาจารย์อัลลอฮฺอักบัร
โอ้อัลฮัมดุลิลละห์เนาะ
ทีนี้ ตักดีพอภรรยาเอาอาหารไปให้คนยากคนจนคนนั้นนะ ลบมาถึงโร รู้สึก
ภรรยาขอไปเอาของไปให้แล้วนะ
เออ
ถึงลบมาถึงรองนะรองกับสามีของเขา
รองอาจารย์
อันได้รองได้แล้ว
ทีนี้สามีก็เลยถามอาจารย์เอ้ยเด้ลองทำไรเด้ได้โศกเศร้าทำไร เป็นรู้ไหมว่าคนที่มาข้อนั้นใคร คนที่มาข้อก็คือสามีของฉันคนเก่า
มาชาอัลลอฮ์
ลองเล่พี่น้อง ทีนั้นพอแล่งกันไปแล่งกันมา สักพักหนึ่งสามีคนใหม่ของนางก็ถามนางว่าแล้วรู้ไหมคนพ่อคนแรกคือใคร
อ๋อคนข้อซะดะกอฮ์คนเล็ก คือใคร
อืม นั่นก็คือฉัน
มาชาอัลลอฮ์
เลยนะกลมกล่อมมันไข่ๆกลมกล่อมกลมเกลื่อนเลยอาจารย์
นี่สรุปว่า
อ๋อ นะ
ง่ายๆเลยเนาะตรงนี้คือ
ฮิกมะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดมาให้ดังนั้นนั้นการซอดาเกาะห์นี่เราไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กสิ่งน้อยให้เราซอดาเกาะห์ เนาะอย่าแต่พระเข้า
เราเอาตามความสามารถ
ตามความสามารถ
เอาตามความสามารถนะครับ
เรื่องสำคัญนะครับสิ่งเล็กๆน้อยๆก็จริงแต่ว่ามันจะทำให้เรานี้ ได้เป็นผู้เป็นคนขึ้นมาเพราะว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะมองข้ามไป
อัลลอฮ์ตะอาลาก็ให้สัญญาแล้ว
ใช่ครับ
คนที่ซะดะกอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะเพิ่ม ริสกีให้กับเขา
ริสกีและ ละอินชะกัรตุมละอะซีดันนะกุมมาใช่ไหมโดยองค์การนี้ที่บอกว่าถ้าหากว่าสุเจ้านี่เป็นผู้ที่ ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺก็จะเพิ่มพูนการขอบคุณตรงนี้หมายถึงว่าการที่เรานี่ปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นฟัรดูหรือว่าซุนนะห์
ครับ อัลฮัมดุลิลลาห์เนาะเลยง่ายๆว่าให้คำว่าซอดะกอฮ์ตรงนี้คือไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเบี้ย
นะ โอเคนะ ครับผมครับ
ของที่เรายังนี้ที่เราคิดว่าเราก็สามารถแบ่งปันได้ก็เราแบ่งปัน
ใช่ครับ
นะครับยิ่งช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงโควิด
ใช่
ช่วงโควิดพี่น้องก็โยเทบ้านนะครับนะหยุดเชื้ออยู่บ้านช่วยกันนะให้อุมมะห์นะครับของเรานี่ได้ปลอดภัยจาก นะไวรัสปลอดภัยจากโรคต่างๆนะตรงนี้คือสำคัญนะเราก็อย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะถึงการซอดะกอฮ์เราก็อย่าหยุดเฉย
แน่นอนอามีนอามีนอามีน ครับ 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 ใช่
สิ่งเล็กสิ่งน้อยมีเล็กมีน้อยเราก็รวมเพื่ออะไรเพื่ออาคิเราะห์ของเราที่จะได้รับความสำเร็จนะครับสำหรับวันนี้
ครับ
Story good good กับครูอามานะครับต้องขอขอบคุณนะครับนะคุณครูบาซีดบูมัน
ครับ
นะครับนะท่านก็ได้เป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนอนุสาสน์วิทยามูลที่หรือปนกุนุซัมนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะก็ได้ฟังกันแล้วในคิดซ่องหรือว่าประวัตินะครับนะเล็กๆน้อยๆเพื่อให้น้องพี่น้องได้เป็นข้อคิดดีๆอินชาอัลลอฮ์นะในคลิปต่อไปก็คงจะนะพอกันแล้วนะจะเป็นอาจารย์ท่านใดหรือจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็คอยว่ากันแต่สำคัญที่สุดพี่น้องอย่าลืม
ครับ
<laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและสำคัญเลยว่านั้นก็คือพี่น้องช่วยดูอาด้วย
ครับ
นะครับช่วยดูอาให้กับพี่น้องของเรานะครับนะเรือนร่างของเราที่อยู่ประเทศในประเทศที่เกิด
ถูกต้องครับ
นะครับนะโกลาหลต่างๆนะครับก็ช่วยได้รับความปลอดภัย
ครับ ครับ
และนะครับส่ง สิ่งที่ไม่ดีให้กับศัตรูที่หวังร้ายกับอิสลามของเราด้วย
ครับอามีนยารับ
นะครับนะสำหรับนะวันนี้ก็คงจะฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับผมกับคุณครูบาซีดคงจะจบด้วยคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมครับ
ครับ